สวนที่นี่มันใหญ่มากๆค่ะ แล้วก็ ตัวนี้เป็นสนามเทนนิสค่ะ ก็จะมีทั้งสนามบาสเกตบอล สนามเทนนิส มีสระว่ายน้ำ มีฟิตเนสนะคะ แล้วก็ด้านในฟิตเนสก็จะมีเป็นร้านขายของชำ แล้วก็มีเป็นห้องน้ำอยู่ในนั้นเลย เราไม่ต้องเดินออกมาเข้าห้องน้ำข้างนอกค่ะ ว้าว อันนี้เป็นสวนที่ใหญ่มากๆอะ แล้วมันแบบมันอยู่กลางใจกลางเมืองกรุงอะ อันนี้เป็นตึกแบบว่า เป็นตึก ในกรุงเทพนะคะ แล้วก็สวนสาธารณะจะอยู่ท่ามกลาง เมืองหลวง ขนาดนี้เลย ว้าว สวยมากๆ ก็ตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณ แป๊บนึงนะ บ่ายสามนะคะ เกดมาวิ่งที่นี่ประมาณสักบ่ายสองค่ะ ก็มีคนวิ่งตลอดนะคะ วันนี้อากาศดีมากๆ มันไม่ร้อนด้วย แล้วก็ดูเหมือนฝนกำลังจะตก นี่มัน สำหรับส่วนตัวนะคะ ชอบมาออกกำลังกายแบบสวนสาธารณะแบบนี้มากกว่า เพราะว่า รู้สึกว่าเราได้สูดอากาศ มีต้นไม้รอบๆนะคะ แล้วก็ได้บรรยากาศที่ดีด้วย แถมยังได้ใช้ฟิตเนสแบบ 60 บาทต่อปี โคตรคุ้มอ่ะ โอเค แล้วเขาก็มีที่จอดรถให้หลายจุดด้วยนะคะ ถ้าใครจะมาก็มีหลายจุดเลย จะเข้าตรง ทางที่เราไป กงสุลอเมริกาก็มีตรงโน้นนะคะ แล้วก็ อีกทางหนึ่ง อ๋อ ไม่รู้แล้ว ถ้า <laughs> ก็ลองขี่รถหาวนหาที่จอดดู แล้วสวนมันสะอาดมากนะคะ เขามีคนทำความสะอาดตลอด ก็มีทั้งคนไทยแล้วก็ต่างชาตินะคะ ที่มาวิ่งออกกำลังกาย แล้วก็มีนักท่องเที่ยวด้วยที่เขามาเดินแบบชิลๆกินลมกัน แล้วก็มีฟิตเนสที่แบบว่าข้างนอกแบบนี้ด้วยนะคะ แต่ว่าอยู่ในสวนสาธารณะ อันนี้ไม่ต้องเสียเงิน มันมีสระน้ำตรงนี้นะคะ แล้วก็มีแบบ ที่ให้นั่ง ชิลๆกันด้วย ว้าว แล้วมันจะมีมุมเด็กนะคะ เมื่อกี้ถ้าเดินไปอีกทางนู้นนะคะ จะมีเป็นมุมเด็ก มีแบบเป็นสนามเด็กเล่น มีเครื่องเล่นของเด็กๆแบบเยอะเลย แล้วก็ตรงนี้จะสามารถปั่นจักรยานได้นะคะ วิ่งจนรองเท้าหลุด เท้าหลุดแล้ว เก่าต้องกลับแล้ว ฝนกำลังจะตก ฝนมามืดเลย เดี๋ยวพรุ่งนี้จะมาใหม่ มาวิ่งตอนเช้า น่าจะบรรยากาศดีมากๆ วิ่งตอนเช้า แล้วก็รถไม่ติดด้วย สวยมาก คนที่สวนลุมเนี่ย คือมันมีตัวเงินตัวทองเยอะมากนะคะ จนเขาต้องทำรูปปั้นให้น้องเลย คือมันเยอะมากจริงๆ แต่ว่าเขาก็ไม่ได้ทำร้ายคนอะไรอะเขาก็ ว่ายน้ำอยู่ใน สระน้ำ เป็นบ้านของเขาแหละ มันมีทั้งลูกเล็กเด็กแดงไปจนถึงตัวโตเต็มวัยเลยนะ เยอะมากจริงๆ ต่างชาติที่มาไม่เคยเห็นก็ รุมถ่ายรูปน้องใหญ่ เป็นแบบเซเลบริตี้ไปแล้ว และนี่ก็คือห้องน้ำนะคะ ห้องน้ำดูดีมากอะ แล้วจะบอกว่าข้างในสะอาดมาก มีแบบ locker room ด้วย ล็อกเกอร์เก็บของ แล้วก็ถ้ามองกลับไปตรงนี้นะคะ ก็จะมีต้นปาล์มใหญ่ อารมณ์เหมือนอยู่ไมอามี่เลยอะ สวยมากสะอาดมากๆนะคะสวนลุมสะอาดมากจริงๆ แล้วก็ห้องน้ำแบบคือดีอะดูดีอะ แล้วตรงนี้จะเป็นที่จอดรถนะคะจอดรถมอเตอร์ไซค์ไว้ตรงนี้